สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะทุกคน ซึ่งวันนี้ที่ผมเข้ามาก็คือ ผมจะมาเยี่ยมลุงสุขกับลูกของเขานะ ก็ตอนนี้ผมเข้ามาก็คือ ฝนตกนะนี่ก็เพิ่งจะหยุดนะทุกคนผมก็เริ่มแห้งละ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็ได้นำเสื้อผ้านะ เพราะว่าผมว่านะลุงแกอยู่นี่คือฝนตกทุกวันเสื้อที่เขาใส่ก็คงจะเปียกแล้วก็ไม่มีอะไรซักนะถ้า ไม่แน่นะทุกคนผมจะขอเสื้อเขาอะไปซักให้เขาดูกันแล้วก็ขึ้นมาให้เขาใหม่นะเพราะว่าเสื้อแบบใส่ซ้ำกันก็จะมีพวกเชื้อราอะไรต่างๆหรือเปล่านะ แล้วก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะทุกคนแล้วก็เป็นเวลาบ่าย 2กว่าแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอลุงสุขหรือว่าลูกลุงหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงกระต๊อบเขาแล้วนะโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน ทางไปกระต๊อบลุงสุขก็ ผมไม่ได้ใช้เส้นทางเดิมที่ผมไปประจำนะ เราใช้ทางอื่นแทน ต้องหาขึ้นช่องนี้แหละ นี่น่าจะขึ้นได้ทุกคน โอ้ฝนตกหนักมากนะทุกคนแต่ ตกแล้วก็ฟ้าก็ ค่อนข้างโล่งเลยนะ โล่งอยู่นิดๆแต่ก็กลัวช่วงเย็นว่าจะตกอีก ที่ผมมาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าจะมาหาลุงสุขกันทำอะไรนะ แต่ลองคิดดูแล้วใช่ไหม ผ้าที่ลุงใส่หรือว่าเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะ มันน่าจะเปียกแล้วก็เลอะนะ ผมว่านะ ผมก็จะเอาไปซักที่บ้านผมใช่ไหมแล้วก็เอาขึ้นมาให้ลุงใหม่จะได้ลุงใส่จะได้แบบ สะอาดนะไม่มีเชื้อโรคไม่มีอะไรนะ เพราะว่า มันดูแบบฝนก็ตกโอ้ผมดูนี่ใส่ผ้าเปียกนี่คือแย่แน่เลยทุกคน เสื้อผ้าเขานี่ผมเห็นใส่แต่ ซ้ำเดิมเดี๋ยวก็แบบวนไปมานะก็คือเขามีอยู่ น่าจะมีไม่มากเท่าไหร่แหละ แต่ป๊อปของนี้ผมว่าน่าอยู่แถวนี้แหละ ถ้าตามหากระต๊อบอะน่าจะเจอ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอลุงกับ ลูกหรือเปล่านะ ฝนตกแกน่าจะอยู่กันที่พักนะมั้ง ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะ ลุงสุข โอ้โหดูหน่อไม้ดิ นี่มันคือเพี้ยนะทุกคน เพี้ยเต็มเลยอะ เพี้ยอย่างเยอะเลยทุกคนดูดิ นี่ก็ลามมาถึงต้นนี้เลยนะ น่าจะใกล้ถึงละ เพราะกระต๊อบลุงสุขก็เป็นดงไผ่แบบนี้เลยนะ ต้องตามนี้ไปดู โอ้ทุกคนถ้าเจอเห็ดนี่คือ โคตรแจ๋วเลยนะ เพราะว่าที่อื่นนี่ผมดูนะเห็ดเริ่มขึ้นกันละ แต่บ้านผมยังไม่ได้ยินข่าวว่าใครได้เห็ดเลยนะ พอเจอเห็ดนี้คือหวานเลยแหละ หวานเจี๊ยบ แต่ที่ผมดูน่าจะเป็นเห็ดกลางไม่แน่ก็เป็นเห็ดเล็กนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังตูมๆเลย น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งตรงนี้ หรือเปล่าวะ คุ้นๆนะตรงนี้ ลุงสุข นี่น่าจะเส้นทางนี้เลย ลุงสุขครับ ลุงสุขทำไร เหมือนผมได้ยินเสียงแกทุบไม้หรือเปล่า ลุงสุขครับ ทำไรอยู่ลุง ใครวะ ใครครับ
เจ็บแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวโก้เสร็จแล้ว
ลึกลึกนี่กะ หาอะไร
ยังโก้เสร็จโอ้น้องเมย์
มาขโมยของเหรอ เอ้ยตรงนี้ขโมยไม่ได้ดิ ถ่ายไว้ หนึ่งเกได้เปิดแล้วนะ
เยอะเลยเดี๋ยวโก้เสร็จแล้ว
ฉันเสื้อขาแปะ อย่ามามั่ว
ยังโก้เสร็จ
มันไม่มีอะไรขโมยตรงเนี้ยไปเลยไป
ยังโก้เสร็จ
มันนึกว่าผมจะมาขโมยของเหมือนกันนะ
เป็นจุเอาน้องหมีเลย
ไม่ละถ่ายไว้ถ่ายไว้ฉันเสื้อ
เลยเจ็บเหรอฮะ
เนี่ย
เบิร์ดเลยละ
เงี้ยเงี้ยมา อย่ามาทองเนื้อได้ลูกไก่อยู่นะ
เฮ้ยชนลูกไก่
เงี้ยบ่ กลับไป
เอาลูกไก่ไม่ตาย
กางเกงลุงสุกนะเห็นไหม
เนาะท้องนะ ท้อง
เอ้ยมาไอ้หนู โอ้โหหัดขโมยเลยพวกนี้ เอาสักทีดีไหมเนี่ย มาขึ้นมาเลย โอ้โหแต่งตัวดู แล้วมาขโมยทำอะไรที่นี่ มันมีอะไรขโมยดูดิมีอะไรไหมเนี่ย
เลยแก เหมือนสามีเต้าเลยนะ รถไฟเลย เฮ้ย มันขึ้นลูกกลาง หมดใจตาย
ไปกลับไปกลับไปกลับไปเร็วๆเลยที่นี่มันไม่มีอะไรขโมยหรอก
ดูเตอร์ก่อนนะ ดูลูกกัน บนดูเตอร์เลยอยู่ เอ้ยยังไง
ไม้ยาวไม่ถนัดหรอกบอกเลย
แต่มันเลยฮะ
มือเลยเหรอ มาดิมาตรงนี้ตรงนี้ลกๆนี่แหละมา
มันสามีเต้าเลย เกี่ยวแล้วอยู่
ไม่ต้องปิดหน้ามึงเยอะหรอกกูจำหน้ามึงได้อยู่เนี่ย มือมิเซอร์ ชะอาว งง ไม้หัก ไม้มันหักกดแล้วก็มันงงนะ ไม่ต้องงง เออ มันเล่นตลกบอกว่าวะเนี่ยฮะ ไป ไอตัวนู้นก็มึนใช่ไหมตัวหลังนู้นอ่ะ ไปให้ไกลเลยนะไปให้ไกลเลยนะ อ๋อคอยส่งไม้หาไม้อ๋อมีลูกน้องด้วย ไม่ตรงว่ะ โอ้ยติดอีก โอ้โหเฮ้ยทุกคนไม้ยาวไปว่ะ ฟาดไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้โอ้โหมันเพ้อพอดีเลย น่าจะสั้นได้โอ้เมื่อกี้ถ้าโดนนี่เต็มเต็มเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะต้อนให้มันออกไปจาก กระต๊อบลุงห่างๆไว้ก่อนนะ เกะเกะเกะฉับพลึกเกะเกะ
น้องลิคา
อะไรของไอ้หนูเนี่ยไอ้หนู อะไรของพวกคุณเนี่ย แต่งตัวโอ้โหกวาดพื้นไปเนี่ยกางเกงนั่นน่ะ ลูกน้องมันโคตรมึนเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอมันเพิ่มแป๊บนึง ลูกน้องไม่อย่างมึนเลยนะ เฮ้ยมาดิหนู ชอบพี่ชอบนะแกล้งเด็กเนี่ย เฮ้ยขอบคุณไม้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณพี่ ไปเอาไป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  ไปไปไปให้ไหวเลย
ควายมันก็เลยบอกว่าอยู่ควาย
เกือบโดนหัวมาแล้ว ไอ้หนูใจเย็นดิเดี๋ยว คิวต่อไปแป๊บหนึ่ง มานี่หนูมา คิวต่อไปเลยเองอะ เฮ้ย มึนลูกน้องเองอะ เก๊เก๊เก๊จะ มา โดนทีที่สองทีนะ ไปออกไปเลย ไอตัวมึนอยู่ไหนเอาตัวมึนก่อนเลย เฮ้ย มา น้ำหนักไม้ดีมากเลยนะทุกคน แต่มันดันหักก่อน เอาตัวมึนตัวมึนตัวมึน ไอ้มึนมานี่แล้วไอ้มึน ไอ้มึน ไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเว้ย ไปไปไปออกไปจากที่นี่ให้ไวๆดิ ไป ไป เดี๋ยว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  ไปไปเลยที่นี่มันไม่มีอะไรขโมยหรอกไปไป เหมือนตอนแกะเข้าคอกเลยนะเนี่ย เฮ้ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปให้ไวเลยนะพวกมึงเนี่ย นิสัยเสีย เออเฟียงมาดิรออยู่ โอ้เฟียงก็ เก็บแรงไว้ตดหรือไงวะเนี่ย หืม หืม ผมว่ามึนคู่เลย แต่งตัวเหมือนเลยนะเนี่ย กูซูลี่ วิ่งดิ วิ่งดิ เนี่ยไหน ไหนอ้าวแยกกันแล้วไอ้มึนมานี่เลยมึน มึนมานี่เร็วมึน ไอ้มึนมานี่เร็ว ไอ้มึนมานี่มึนมึนมึนกุลุกกุลุกกุลุกมึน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  เหนื่อยเหมือนกัน ตามไม่ทันนะมันวิ่งไวอยู่ทุกคน กลับไปเลย เหนื่อยเหมือนกัน แล้วมันน่าจะเป็นพวกโจรนะทุกคน ถ้าเป็นโจรนะมัน น่าจะไปขโมยของที่กระต๊อบลุงสุขแต่ ลุงสุขเคยบอกนะว่าลุงแกจะไม่เก็บของไว้ในกระต๊อบ ลุงแกซ่อนไว้นะ เอ้ย มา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  มานี่ดิมานี่ดิเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ โคตรชอบเลย มันให้เป็นพวกกะเหรี่ยงนะทุกคน สำเนียงเพราะว่ามันพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงกันนะ มานี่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  ขอคนละ2 ทีเร็ว ได้ไหมเอ่ย ไหนวะ ขอ2 ทีมานี่เร็ว เฮ้ย ยังไม่ไปกันอีกเหรอฮะ กูนับ1 ถึง 3 อ้าวทำไหว้กูชอบใช่ไหมเนี่ย มันต้องมาไหว้ไป ไม่ต้องมาขอโทษกู เออล้มล้มล้มเข้าไปล้มกูชอบใช่ไหม มันตีนได้อยู่ไหม ไปกลับไปเลยกลับไปเออ ล้มนานๆหน่อยได้ไหม เป็นคนตีนเหนือแล้วไอ้เด็กเหี้ย ไอ้มึนไปไหนวะ ไอ้มึน ไอ้มึนอยู่ไหนเอ่ยไอ้มึน ไอ้มึน แต่ลูกพี่นี้ดูคนตีนคนตีนหน่อยนะ เฮ้ย ไปเลยนะไปเลยนะ น่าจะไปแล้วแหละ ผมดูกวนตีนตอนท้ายนะมีการไหว้เลยนะ ไหว้สวย เดี๋ยว หยิบกางเกงลุงนี่แหละ เอาไปซักนะเผื่อว่า ไหนจับดิโอ้ยทุกคนเปียกแล้วก็ดูดิ ดูความเลอะดิ เลอะมากๆเลยนะ ถ้าลุงแกอยู่ผมก็จะแบกแบบเสื้อที่เขาใส่แล้วก็เปียกไปซักให้เขานะนี่ก็ได้แค่ หนึ่งตัวนะทุกคนดูดิ เป็นกางเกงที่ลุงใส่ประจำเลยนะตัวนี้ ดูดิดูกระต๊อบดิไม่มีอะไรเลยนะถ้าพลจะมาขโมยก็ว่างเปล่า ตอนนี้ก็ น่าจะต้องกลับกันแล้วแหละทุกคน แต่ขำมากนะสองตัวเมื่อกี้ ทั้งกวนตีนทั้งแบบป่วนด้วย <sighs> แต่ก็เหนื่อยอยู่นะตอนตามไอ้ตัวมึนมาเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ที่ถ้าทุกคนฟังออกนะคือมันด่าลูกน้องมันนะทุกคนแบบว่า มาตรงนี้มาแบบ มาช่วยหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละแต่ลูกน้องมันก็ยืนงงนะ ไม่พูดเลยคือแบบ <laughs> ผมขำอะผมเห็นปุ๊บโอ้โหลูกน้องมึนขนาดนี้ผมไม่ทำเป็นลูกน้องแน่นอนแหละ พวกนี้น่าจะหัดรวมตัวกันนะอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผมดูไอ้ ที่เป็นหัวหน้าเด็กเมื่อกี้ น่าจะ เริ่มรวมตัวกันแบบว่ารวมตัวกันเป็นโจรนั่นแหละ หัวขโมยหัวขโมยตั้งแต่เด็กเลยนะ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเป็น ในความคิดผมนะเด็กแบบ พ่อแม่แบบไม่สนใจไม่อะไรนะผลก็หนีมาแบบไปขโมยของที่นู่นเข้ามาในป่ากันนะ บางทีมันตามนายพรานมาใช่ไหม มันก็แยกจากคนอื่นแล้วก็มานั่นแหละรวมตัวกัน เดี๋ยว แต่ก็สงสารอยู่นะแบบลึกๆเลยนะถ้าแบบว่าพวกมันไม่มาขโมยของแบบไม่มากวนตีนนะก็คือแบบเหมือนคนไม่มีบ้านทุกคนก็คิดดูนะ คนไม่มีบ้านมาอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็แบบ ไปหาของกินจากที่พักคนอื่น มันก็เอาชีวิตให้พวกมันรอดนะก็คือแบบ ต้องไปหาขโมยของอะไรต่างๆนะ สงสารผมว่าอยู่กับพ่อแม่น่าจะดีกว่า ถ้าเป็นผมนี่ผมได้ออกมาแบบนี้ผมไม่คิดจะขโมยหรอก ก็อยู่แบบพวกลุงสุขหรือว่าอยู่ตามกระต๊อบเก่าอะไรพวกนี้นะ อาจจะทำไร่ทำอะไรนี่ไล่ขโมยของเดียว ถ้าพวกจับได้ก็ซวยนะ ถ้าโดนจับได้ก็คือแบบ ถ้าผมเห็นเนี่ยผมก็สงสาร ผมก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะ ก็อยากจะไล่พวกแบบว่า ถ้าไปที่อื่นนะแต่ถ้าแบบ นั่งอะไรนะ นั่งแบบสอนพวกมันคือสั่งสอนพวกมันแบบว่าให้เป็นคนดีก็ยังทันนะ เพราะว่ากำลังโตเลยนะเนี่ย ถ้าโตไปมากกว่านี้คือแบบสอนได้ยากแล้ว โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะกลับแล้วทุกคนก็ได้แค่กางเกงลุงสุกนะที่จะเอาไปซัก ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยขึ้นมาให้เขานะ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับ